ชัยเพื่อไหลลง ลำไกหกและเข้าสู่ลำน้ำปาว
ครับเดี๋ยวเราไปดูจุดที่สองที่เริงไก่กกต่อนะครับ
ตรงที่ผมว่านะครับมันตรง หลัง ใต้บูซีแบบ
เนี่ยจะอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้
บูซี
เป็นทางแอ่ง
ครับมันจะเป็นห้องแอ่งเยอะ
โอเค เลยบ่อขยะขึ้นไป
วันนี้ระดับน้ำอยู่ในระดับปกติถูกไหมครับ
ปกติ
ปกติ
อยู่นะครับ จุดนี้จะเป็นจุดแรกถ้าหากว่าเกิดน้ำท่วมมาจะท่วมที่คลองชัยนะครับ
ซึ่งของฝั่งใกล้ๆเราก็จะมีตำบลหลุกซึ่งจะเป็นพื้นที่น้ำท่วมเวลาน้ำมาจุดนี้จะเป็นจุดแรกเพราะว่า ถ้าน้ำมาเยอะลำน้ำปาวสายเก่าเขาจะดันน้ำขึ้นมาที่ไหลมาจากในเมืองครับ
วันนี้ก็ได้ลงพื้นที่นะครับตำบลเหล่ากลางมาดูพื้นที่บริเวณรับน้ำจากกรมสายแล้วก็ธัญญานะครับของอำเภอกรมสาย ซึ่งเป็นบริเวณพื้นที่ประมาณ 2,000 ไร่บริเวณตรงนี้จะเป็นที่พื้นที่รับน้ำจากน้ำส่วนพื้นที่ใกล้เคียง แต่เราจะมีกุดบางซอครับกุดบางซอในพื้นที่รับน้ำอีกทีหนึ่ง แต่หลังจากนี้ไปนะครับเราจะมีการสร้างส่วนประธานก็สร้างเครื่องสูบน้ำ6หัวบริเวณกุดแคนนะครับกุดแคนถ้าหากว่าเครื่องสูบน้ำบริเวณจุดนั้นเรียบร้อยเสร็จนะฮะน้ำบริเวณนี้ถ้าเกิดรองรับน้ำแล้วก็จะดูดขึ้นที่กุดแคนก็สามารถที่จะระบายน้ำบริเวณนี้ ลดบรรเทาความเดือดร้อนได้ดียิ่งขึ้น
ได้ดีมากเลยครับ
ครับวันนี้ก็ท่านผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ท่านปลัดจวบนะครับปลัดฝ่าย ศูนย์ดำรงธรรมแล้วก็ปลัดฝ่ายมั่นคงก็มาดูพื้นที่พร้อมกับนายอำเภอครับขอบคุณครับ
นะครับก็จากบ้านนนสูง น้ำจะรวมมาของน้ำป่าตัวนี้นะครับเส้นนี้ที่เราเห็นนี่ครับ แล้วก็ไหลไปรวมที่กุชินาคลำชีนะครับตรงกุชินาค และส่วนนั้นก็ไปทาง กุดบงซอนะครับ นะครับแต่ว่า ใกล้ที่สุดคือ กุชินาคนะครับที่ไปรวมกันที่นั่นครับผม
ทางเทศบาลครับตรงกุชินาคเนี่ยเรามีเครื่องสูบถูกไหมฮะเครื่องสูบ6หัวนะครับเพื่อที่จะดันผลักดันน้ำจากบริเวณตรงกลางเนี่ยลงน้ำลำชีนะครับถ้าหากว่าการดำเนินการดูดน้ำจากกุชินาคเนี่ยสามารถดำเนินการได้อย่างเป็นภาพ 100% เนี่ยพื้นที่ตรงนี้น่าจะไม่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือ กุดแคน นะครับเมื่อกี้คลองน้ำป่านะครับมาจุดที่อีกจุดหนึ่งในการระบายน้ำตรงนี้จะเป็นฝายนะครับทางผู้ใหญ่บ้านเนี่ย นำประชาชนนะครับมาทำฝาย ฝายมีชีวิตนะครับ พอน้ำมากก็เอาฝายเนี่ยออกนะครับ พอน้ำน้อยก็สามารถกักน้ำบริเวณนี้เพื่อใช้ในทางเกษตรในการทำนาได้ เดี๋ยวลองคุยกับผู้ใหญ่บ้าน
เป็นฝายอีกตัวหนึ่งนะครับที่ชาวบ้านได้ระดมกันมากั้นเอาไว้เพื่อนะครับรับน้ำหรือว่ารีไซเคิลน้ำที่จากเราจะปล่อยทิ้งเฉยๆก็ไม่ได้ประโยชน์นะครับ ก็เลยทำฝายเป็นฝายกั้นน้ำเพื่อระบายน้ำเข้านาให้กับเกษตรกรของเรานะครับ
ทางเทศบาลครับก่อนหน้านี้เนี่ยพอน้ำยังไม่มาเราใช้น้ำจากบึงขยองนะครับบึงขยองทีนี้กระบวนการส่งน้ำจากผ่านน้ำจากนู่นมาเราผ่านอะไรครับ
บึงขยองครับ ก็มีประตูระบายน้ำอยู่ครับอยู่ ตรงที่ ถนนเส้นผ่านคลองตรงนี้ได้ครับคลองตรงนี้จะไหลลงมาได้นะไหลเข้าคลองตรงนี้ได้นะครับมันเขาเรียกว่าตูคูใหญ่นะครับครับผมครับ
ระดับน้ำตอนนี้เนี่ยเราสมควรจะเฝ้าระวังได้ยังฮะหรือว่าระดับน้ำอยู่ปกติอยู่นั้นใน
ช่วงนี้ปกติครับผม
ฮะ
ครับ
ระดับน้ำคลองป่ายังปกตินะครับตอนนี้นะแต่เรายังมีทางผู้ใหญ่ทางมีทางท่านปลัดก็เฝ้าระวังระดับน้ำอยู่นะครับถ้าระดับน้ำสูงกว่าปกติก็จะให้ทางพื้นที่ต่างๆก็ได้เตรียมตัวเฝ้าระวังต่อไปครับขอบคุณครับ